ดูดวงชาวราศีพฤษภ โดนแล้วโดนอีกดวงอะไรเนี่ยนะครับโดยกลั่นแกล้งเรื่องราวต่างๆจัดหนักจัดเต็มมันเป็นอะไรกันนักกันหนา ในโชคชะตาของท่านโดนจัดหนักจัดเต็ม นะผมในโชคชะตาของท่านมีเรื่องราวต่างๆเขาเรียกตามติดตัวท่านมาทุกภพทุกชาติจะเรียกของเก่าก็ได้ จะเรียกของดีก็ได้ของร้ายก็ได้เข้ามาจัดหนักจัดเต็มเพราะฉะนั้นดวงชะตาคนที่ต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกับเรื่องราวต่างๆเรื่องราวเร้นลับเรื่องราวต่างๆอยู่ให้เป็นการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสียทำตามกฎแบบแผนจัสติกเรื่องราวต่างๆก็มาจัดหนักจัดเต็ม เป็นไปตามแบบแผนประเพณีนะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามเหลือกินเหลือใช้นะครับดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคดวงชะตาแบบนี้สุขสมสมหวังดังใจหมายท่านจะเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ท้องฟ้าสีครามนะครับทุ่งข้าวเหลืองอลามหัวใจพองโต นะครับทุ่งนะครับหานคู่เกิดความแช่มชื่นนะครับต้นไม้อิงหลังชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ดูแบบนี้ใช่ธรรมดาที่จะสักที่ไหนปัญหาต่างๆที่เข้ามาลุมเล้ามันเจ็บปวดรวดร้าวแสนทุกข์ทรมานให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้ายังจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตานะผมดวงชะตาของท่านพลิกจากร้ายกลายเป็นดีด้วยโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคล เข้ามาจัดหนักจัดเต็ม ด้วยบุญกุศลวาสนาได้มองการไกลถึงอนาคตได้ปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็ม นมูลมนต์เสน่ห์มนต์จันดาชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชคเมื่อถึงเวลาข่าวบุญกุศลวาสนาดวงชะตาจะเปิด นะผมโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาปีศาจหมู่มารนางมารร้าย มันเป็นอะไรกันนักกันหนาตามเข้ามากลั่นแกล้งไม่เลิกดวงอะไรของคุณเนี่ย นะผมด้วยบุญกุศลวาสนาแปดไม้เท้าเกิดขึ้นให้ท่านมุ่งมั่นมุ่งหนีไปให้ไกลมันมีสิทธิ์เลือกซะที่ไหน ถ้าไม่มีสิทธิ์เลือกท่านก็มุ่งมั่นมุ่งตรงไปอย่างเดียว ทำในหน้าที่การงานการเงินธุรกิจการค้าครับจะทำอะไรก็ทำในสิ่งที่ท่านรักไปนะครับผมไม่ต้องไปสนใจกับใครอะไรมากมายใครจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะว่าโชคชะตาของเราไม่สามารถไปแก้ไขโชคชะตาคนอื่นได้หรอกนะผมแก้ไขตัวเองให้ดีเป็นใช้ได้ นะผมปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นท่านจะได้รับถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเข้ามาจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตากับคนอายุน้อยกว่า เพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านถ้าท่านถือดาบมุ่งมั่นเอาจริงเอาจังขอทำนายว่าดวงชะตาของท่านจะประสบความสำเร็จ บ่งบอกถึงพระราชาถือดาบนะผมเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวหาญเอาจริง นับดวงของท่านไม่ใช่เรื่องล้อเล่นอย่ามาล้อเล่นกับชีวิตของตัวเอง ครับผมให้ท่านมุ่งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ โชคชะตาของท่านเหมือนโดนบีบบังคับซ้ายสามดาวขวาสามดาวตั้งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาการที่ท่านตัดสินใจอย่างเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวห้าวหาญเอาจริงเอาจังจนประสบความสำเร็จ ดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคสุขสมสมหวังดังใจหมายมีดดาบปักลงมาเต็มตัวกระวนกระวายกระสับกระส่ายอดทนอดกลั้นปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาเตรียมตัวพลิกจากร้ายกลายเป็นดีเมื่อถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาสิ่งที่ใช่จะบังเกิด นะผมฟ้าผ่า The Tower ไปเยี่ยงเจ็บปวดรั่วร้าวแสนทุกข์ทรมานปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา ดวงชะตาของท่านตกตำแหน่งการปกปิดซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาตกตำแหน่งหายประเพณ นะผมทุกสิ่งทุกอย่างที่เข้าข้างสนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาตัวท่านแล้ว เพราะฉะนั้นอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวหลบหลีกซ่อนเร้นแก้ไขปรับปรุงในโชคชะตา อัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลท่านจะได้รับโอกาสดีเหนือกว่าคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นจัดหนักจัดเต็มเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune มันเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงแบบนี้ต้องอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ใครบางคนพร้อมที่จะเอาค้อนมาทุบตรงกลางหัวใจทำให้มันแตกสลาย นะผมอย่าไปสนใจจงสร้างคุณงามความดี การที่ท่านยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์รวยโชคถือดาบตั้งขึ้น กล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า การยืนหยัดต่อสู้แข่งแย่งชิงดีรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษ ด้วยบุญกุศลวาสนาอัศวินขี่ม้าถือดาบ ประหัตประหารศัตรูหมู่มารปราบศัตรูให้เหี้ยนเตียน ถึงเวลาคาบุญกุศลวาสนาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่ตกตำแหน่งเอมเมอรัลนักรบกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นค่อยๆริเริ่มแล้วกัน ค่อยๆไปนะครับไม่ต้องรีบ นะผมอย่างน้อยมันก็ได้นำสู้เต็มกำลัง การที่ท่านประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นอะไรใหม่ๆขอทำนายว่าดวงชะตาแบบนี้จะเปิดถ้าท่านมีจิตใจเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาจะทำให้ผู้คนอยู่ใกล้ท่านมีความสุข แต่ถ้าท่านเป็นคนที่ในลักษณะเอาเปรียบดูถูกเหยียดหยามคนอื่นดวงชะตาไปไหน อยู่ใกล้ใครคนนั้นพังพินาศ เพราะฉะนั้นท่านท่านตกตำแหน่งเหรียญใหญ่เบอเริ่มช่วยบอกหมอซันด้วยข้าพเจ้าดวงชะตาจะเปิดแล้วมีแต่เมตตาให้กับคนอื่น นับ The World มันเกิดขึ้นในโชคชะตาการส่งมอบถ้วยทองเหรียญทองบังเกิดให้กับใครบางคนมีเมตตาให้กับเขา นะครับไม่ใช่ไปไหนมีแต่คนรังเกียจมีแต่คนดูถูกเหยียดหยามไม่ใช่ดูถูกเพราะอะไรดูถูกเพราะว่าจิตใจท่านมันต้อยต่ำอย่างนั้นทำไม่ได้เด็ดขาดท่านควรที่จะต้องหลีกหลีกหนีออกไปกับคนประเภทนั้น ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นส่องแสงตะเกียงทองมาสู่จิตใจของท่านหัวใจของท่านพองโต เกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นประสบความสำเร็จการประดิษฐ์ประดอยการริเริ่มเริ่มต้นเป็นไปได้ด้วยดี มันถึงเวลาแล้วหรือยังที่ท่านจะได้ประสบความสำเร็จจะตาชีวิตจะรับทรัพย์เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆมันเกี่ยวกับอะไรครับ มันเกี่ยวกับหัวใจ นะมันเกี่ยวกับหัวใจนะครับที่ยิ่งใหญ่ เพราะนั้นเงินทองมันซื้อไม่ได้นะครับผมเรื่องราวต่างๆเงินมันซื้อไม่ได้ นะครับผมแต่นะครับผมนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องพึ่งพาอาศัยกฎของโลกมนุษย์นั่นเอง justice เอากฎเงินกฎทอง ครับผมต้องใช้เงินต้องใช้ทองแต่จริงๆแล้ว หัวใจมันยิ่งใหญ่ยิ่งนะ ด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษาดวงชะตาจะเปิดรับทรัพย์โดยโชค ปีศาจโมมานางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายตกตำแหน่งเดอะสตาร์สองสองแสงสอง นะครับผมแสงส่องลงมาจมมนจันทานะครับผมให้ท่านทำตัวยังไงครับให้ท่านมีความสุข ไร่รำเต้นระบำเพลงกองกันดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้เจอในสิ่งที่ใช่เจอในสิ่งที่ชอบ เดอะซันมันเกิดปักธงรอเตรียมตัวรวยเลยรวยนะครับผมรวยรับทรัพย์รวยโชค เพราะนั้นโลกนี้มันโหดร้ายท่านก็ต้องอยู่เฉยๆนะครับผมอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไว นะครับผมสร้างแต่คุณงามความดีทุกสิ่งทุกอย่างจะตามติดตัวท่านไปพบทุกภพทุกชาติ ครับด้วยบุญกุศลวาสนาเจ็บซ้ำสองเกิดขึ้นมากับตัวท่านเจ็บมาเยอะแล้ว ครับถ้าจะเจ็บมาเยอะท่านก็ควรตกตำแหน่งนะครับผมเป็นผู้ให้บ้าง ให้สำหรับคนที่ยังไม่รู้จักให้สำหรับคนที่ยังไม่เคย นะครับผมและให้เขาเป็นคนดีสร้างบุญสร้างกุศลสร้างวิมานให้แก่เขา นะครับผม ส่งผลให้เขานะครับผมไปเจริญรุ่งเรืองในธรรมะก็ได้ทางธรรมก็ได้ ครับดวงแบบนี้เขาเรียกว่าเป็นดวงที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดชะตาชีวิตจะรับทรัพย์รวยโชค ถึงเวลาใครก็ฉุดท่านไม่อยู่นะอยู่ให้เป็นโลกนี้มันโหดร้าย ถูกใจคลิปนี้กด Super Thanks Super Sticker ให้ติปหมอซันได้ให้ค่าครูทางช่องได้ ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดีดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายสวัสดีครับ